ผีพรายที่โศกผีหลอก ผมขออธิบายก่อนนะครับคำว่าโศกในที่นี้แปลว่าหนองน้ำหรือบึงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับคนเก่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าโศกครับโศกแห่งนี้มีกิตติศักดิ์เรื่องผีดุมาก เขาเลยตั้งชื่อว่าโศกผีหลอกมีคนเล่าว่าถ้าใครเดินผ่านตรงนี้ตอนกลางคืนจะเห็นมีผู้หญิงผมยาวมาเล่นน้ำอยู่กลางโศกแห่งนี้ และมีเรื่องเล่าว่าเวลาวัวควายลงไปกินน้ำในที่แห่งนี้อย่างน้อยจะมีวัวหรือควายตายหนึ่งตัวตลอดศพวัวควายที่ตายทุกศพจะมีรอยเขี้ยวที่ต้นคอ และศพทุกศพจะไม่มีเลือดสักหยด ชาวบ้านจึงลงความเห็นว่าน่าจะเป็นผีพลายที่อยู่ในโศกแห่งนี้เป็นคนทำจึงไม่มีใครกล้านำวัวควายมาลงกินน้ำในที่แห่งขนาดชาวบ้านไปตักน้ำมากินมาใช้ต้องไปกันเป็นกลุ่มๆเลย เวลาผ่านไป ก็ได้มีการขุดลอกคลองจากของทางราชการเกิดขึ้น เพื่อจะได้ให้ชาวบ้านมีน้ำกินน้ำใช้ในเวลาแล้งโศกผีหลอกแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขุดลอก การขุดลอกคลองก็เสร็จสงบรูลงได้ด้วยดีเรื่องผีพลายก็เงียบลงไปพักใหญ่ เรื่องผีพลายก็กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีชาวบ้านที่มีบ้านติดกับคลองได้เห็นหญิงสาวผมยาวมาเล่นน้ำตอนกลางคืนทุกๆวันพระ และเมื่อมีคนเห็นหญิงสาวคนนั้นมาเล่นน้ำตอนเช้าจะมีศพหนึ่งศพลอยอยู่ตรงนั้นทุกครั้งไปศพทุกศพบริเวณคอจะมีรอยเขี้ยวสองเขี้ยวกัดอย่างเห็นได้ชัด จนชาวบ้านลือกันว่าเป็นฝีมือผีพลาย ชาวบ้านแถวนั้นได้ทำป้ายปิดไว้บริเวณนั้น ว่าห้ามจับปลาและเล่นน้ำบริเวณนี้ ในวันหนึ่งควายของชาวบ้านบริเวณนั้นได้ลงไปกินน้ำบริเวณคลองตรงนั้นได้เกิดจมโคลนขึ้นมาไม่ได้ เจ้าของควายได้ขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันนำควายขึ้นจากคลอง มีผู้ชาย6-7 คนลงไปช่วยกันแต่สิ่งที่ทำให้พวกผู้ชายที่ลงไปช่วยต้องตกใจคือควายไม่ได้จมโคลนแต่มันเหมือนมีบางสิ่งมาอย่างดึงควายให้จมลง ยิ่งช่วยกันดึงขึ้นเท่าไรก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างฉุดดึงมันลงไปเท่านั้น ได้มีชาวบ้านออกมาช่วยกันจำนวนมากแต่ก็ยังไม่ขึ้น จนสุดท้ายพ่อของเจ้าของควายทนไม่ไหว ได้ขึ้นไปเอาดาบบนบ้านลงมา และได้ลงไปช่วยควายอีกหนึ่งแรงแกไม่รอช้าแกยกดาบขึ้นเหนือหัวบนพึมพำยุพักนึกจึงชักมีดออกมาฟันลงบนน้ำทีหนึ่งแต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านต้องตกใจก็คือพอดาบลงไปกระทบน้ำก็ได้มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังมาก และได้มีคลื่นน้ำขนาดใหญ่พุ่งงอออกจากบริเวณนั้น สุดท้ายก็สามารถช่วยควายตัวนั้นขึ้นได้ เรื่องที่เกินวันนั้นทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว ผู้นำหมู่บ้านลงความเห็นว่าถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่จึงได้ตามร่างทรงมาทรง ก็ได้ใจความว่าผีพลายตนนี้ได้อยู่ที่ตรงนี้มานานแล้ว และได้มีคนมาทำลายที่ยุคของเขาโดยไม่บอกกล่าวจึงทำให้มันโกรธที่มันหายไปมันไม่ได้หายไปไหน ที่มันไม่สามารถออกมาอารวาสได้เพราะตราครุฑที่อยู่บนป้าย แต่พอป้ายหักก็มีคนนำไปทิ้งมันเลยออกมาอารวาสได้ มันบอกจะขอคนทุกวันพระ ได้มีชาวบ้านพูดอ้อนวอนขอร้อง มันก็ใจอ่อนแต่มันบอกจะเอาปีละ2 คน และทุกๆวันพระต้องทำกระทงสามเหลี่ยมข้างในใส่อาหารคาวหวานลอยน้ำมาให้มันด้วย และมันก็ออกจากร่างทรง จากวันนั้นถึงวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วไม่มีใครสามารถทรงผีพลายตนนี้ได้อีกเลย และทุกๆปีจะมีคนตาย2 คนที่คลองศพผีหลอกแห่งนี้ สถานที่แห่งนี้มีอยู่จริง และเรื่องนี้โด่งดังมากในเขตตำบลของผม ผมขออนุญาตไม่บอกตำบล หรือที่อยู่ในที่เกิดเหตุไว้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการกระทบกับผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ เรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรง